กราบสวัสดีครับ พบกับพวกเรา country boy นะฮะเอ้ยไม่ใช่สิวันนี้เป็นก้อยนัตตี้ดีมไหนใครก้อยนัตตี้กับดีมและนี่ก็คือเป็นแขกที่เชิญมาบนรถใช่ไหม
ใช่
<laughs> วันนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนแนวจากที่ต้องไปเดินป่าเดินผาผจญภัยเปลี่ยนแนวเลยมาเป็นเที่ยวชุมชนกันบ้างนะครับ ซึ่งชุมชนที่เราเลือกมาในวันนี้ก็คือชุมชนบ้านเคียนนะครับ เพราะว่าชุมชนบ้านเคียนเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นเชิงประวัติศาสตร์เยอะแยะมากมายเลย ดังนั้นวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยว7สถานที่ประวัติศาสตร์ของชุมชนบ้านเคียนกัน วันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาแค่พวกเรา4คนเท่านั้นนะเรามีไกด์ด้วย คือไกด์วาทินไกด์โกนิส
สวัสดีครับผมไกด์วาทินครับ
ถ้าดูคลิปเราบ่อยๆ ก็จะเห็นหน้าไกด์วาทินนะครับหรือไกด์โกนิสนี่แหละวันนี้รับหน้าที่เป็นไกด์นะเพราะฉะนั้นข้อมูลวันนี้ถ้าเกิดผิดพลาดประการใด จากการไกด์โกนิสนะ <laughs> วันนี้ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันนะครับ เราก็ต้องมาเติมพลังให้ร่างกายกันก่อนนะฮะเมื่อท้องอิ่มเราก็จะได้มีแรงเดิน เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยอยู่กันที่ร้านกาแฟโบราณแปะจ่องที่นี่ก็จะเป็นร้านกาแฟที่เปิดมา 150 ปีแล้ว 5 รุ่นแล้วนะครับจนถึงปัจจุบัน ก็สมัยก่อนเนี่ยจะเป็นร้านของชำใช่ไหมไกด์หันไปถามไกด์ไกด์โมหน่อย
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนถึงไกด์
ก่อนถึงไกด์คือ
ผู้ช่วยไกด์ผู้ช่วยไกด์
เราถึงร้านเรา
ก่อนถึงไกด์ก็คือได้ช็อตพอดี
ถ่ายคลิปกันก่อนไง
สำหรับร้านกาแฟแปะจ๋องก็เป็นร้านที่เปิดมา100 กว่าปีแล้ว เดิมทีเริ่มแรกก็คือเปิดเป็นร้านของชำแล้วก็มาเป็นร้านกาแฟ ทุกวันนี้ก็เป็นทั้งร้านของชำและร้านกาแฟ เปิดตั้งแต่ ตี 5จนถึง6 โมงเย็น
ที่นี่เนี่ยเป็นร้านที่มีชื่อเสียงชื่อดังมากนะครับถ้าไม่เชื่อลองดูนะครับรถผ่านไปผ่านมาโคตรดังเลย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไว้อะไรให้มุกข้าพเจ้า ไกด์เคยมากินที่นี่ไหมไกด์นิดวันนี้
พี่กุ๊กหมดแล้วว่าเอาอีกปะ
เคยครับตอนเด็กๆปู่ก็พามาบ่อย
พี่กุ๊กจิกพี่ตันละ
แล้วก็พอมาวันนี้ความรู้สึกก็เหมือนวันนั้นเลยตอนเด็กๆยังกินกาแฟไม่ได้ตอนนั้นกินไมโล
อืม
นะครับ แล้วก็วันนี้กินกาแฟแล้วโตแล้ว
อืม
โตแล้วโตแล้วกินกาแฟได้
ความรู้สึกก็เหมือนตอนเด็กๆเลยเพราะทุกอย่างเขายังคงความเป็นดั้งเดิมเอาไว้
อืม เมื่อกี้ตอนเดินเข้าร้านมาบอกแปะเขาว่าเพิ่งมาครั้งแรกนะ <laughs> เพื่อสุขภาพ
A few moments later.
หลังจากที่เราอิ่มท้องกันแล้ว เราก็พร้อมที่จะไปรับพรรับบุญกันแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานที่แรกกันเลย ไปเลยจ้า และตอนนี้สถานที่แรกนะครับ เราอยู่กันที่วัดพระทองหรือวัดพระผุดนะฮะสถานที่นี้มีความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ยังไงบ้างครับไกด์
ครับสำหรับวัดพระผุดหรือวัดพระทองเนี่ยก็เป็นวัดที่อยู่คู่จังหวัดภูเก็ตมายาวนาน เป็นวัดที่มีความศรัทธาของเหล่าชาวจีนในอดีตที่เข้ามาเป็นกุลีทำเหมืองแร่ในภูเก็ตเขามีความเชื่อว่าพระทองหรือพระผุดองค์นี้เป็นพระที่มาจากเมืองจีนนะครับมาทางเรือสำเภาแล้วก็เรือมาอับปาง หลังจากนั้นเกิดการโกงตัวของแผ่นดินเกิดเป็นเกาะภูเก็ตอันนั้นก็คือเป็นความเชื่อตามตำนานเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วว่าพระองค์นี้มาจากเมืองจีน ชาวจีนก็เลยนิยมมาไหว้พระที่นี่
มาไหว้ที่นี่
ปัจจุบันก็คือมีพระผุด2องค์นะครับ องค์ซ้ายก็คือเอาไว้ให้เราไหว้ก็คือองค์ที่ครอบองค์จริง และองค์ขวาไว้สำหรับปิดทองนะครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ที่แรกเป็นแล้ววัด พระผุดหรือวัดพระทองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสถานที่ที่สอง อยู่ไม่ไกลมาก ขับรถไปประมาณ 5 นาที
5 minutes later.
ถึงแล้วสถานที่ที่สองก็คือวัดพระนางสร้างมา เดินมาเลยจ้าลูกทัวร์ <laughs> เราไปที่ไหนครับไกด์
เราจะไปโบสถ์มหาอุดกัน
โบสถ์มหาอุดคือ
ไปทางนี้ก็คือเป็นโบสถ์เก่า แล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยโบสถ์มหาอุดมีไม่เยอะก็คือเป็นโบสถ์ที่ไม่มีประตูหลัง เขาชอบใช้ทำของกันทำของขลังเนี่ยต้องทำที่โบสถ์มหาอุด
ข้างในเนี่ยก็จะติดป้ายว่าห้ามจุดธูปเทียนบูชานะครับ แต่เข้ามากราบได้ แต่ที่เราจะจุดธูปเทียนไหว้เดี๋ยวเราไปกันข้างหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ให้เราเข้ามาไหว้ใช่ไหมก็จะไม่ได้ไปปักธูปอะไรข้างในนะครับ ก็จะเป็นกระถางอยู่ข้างนอกอาจจะเดินไปนิดนึง กระถางธูปปักเทียนข้างนอกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาดอกไม้เข้าไปกราบพระพุทธรูปข้างใน
ครับ
ที่นี่เขาให้เซียมซี โดยการยกช้างเหรอ
เซียมซีนั้นก็โป้ยปกติแต่ว่าการ
อีกแบบหนึ่ง
แบบว่าอธิษฐานขอ
อธิษฐานขอ
แล้วก็ยกช้างด้วยนิ้วก้อยนิ้วเดียว ถ้าทำสำเร็จก็มีความเชื่อว่าจะเป็นจริง
อืม
ยกมานะ มันก็ขวาด้วย แม่อธิษฐานจะเป็นจริง ที่อธิษฐานจะเป็นจริงนะฮะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานที่ที่3วัดม่วงโกมารภัจจ์
สำหรับวัดม่วงโกมารภัจจ์นะครับมีจุดสนใจที่น่าสำคัญจุดสนใจที่น่าสำคัญ
จุดสนใจที่น่าสำคัญ
ก็คือศาลาจตุรมุขนะครับ
จุดสำคัญที่น่าสนใจ จุดสนใจที่น่าสำคัญ
จริงเหรอ
<laughs>
จุดสำคัญที่น่าสนใจ
ที่น่าสนใจ
ก็คือศาลาจตุรมุขซึ่งมี รูปหล่อของ Ya Jan-Ya Mook เป็นท่านั่งอยู่ข้างใน ส่วนความสำคัญของวัดม่วงโกมารภัจจ์ที่เกี่ยวข้องกับสงครามเก้าทัพในอดีตก็คือเป็นที่ที่ไว้ฝึกทหารรวมถึงทำของขลังที่ใช้ในการรบอีกจุดที่น่าสนใจก็คือพระพุทธรูปทำจากดีบุกองค์ใหญ่ที่สุดในโลกชื่อพระพุทธมณีศรีถลาง
งั้นเดี๋ยวเราไปไหว้ย่าไหว้พระกันดีกว่านะจ๊ะ เมื่อกี้เราไหว้ย่ากันแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระพุทธรูปดีบุกที่ใหญ่ที่สุดในโลก อยู่ที่นี่ที่เดียว หลายๆคนที่มาปุ๊บไหว้ Ya Mook-Ya Jan เสร็จก็จะกลับเลยใช่ไหมครับแต่จะมีอีกที่หนึ่งที่ผมแนะนำว่าควรจะมาไหว้นะครับก็คือสุสาน Mae Ma Sia บางคนอาจไม่รู้จักแต่จริงๆแล้วท่านเป็นแม่ของ Ya Mook-Ya Jan อีกทีนึงนะครับซึ่งสุสานของท่านเนี่ยอยู่ข้างในเดินตรงเข้ามาอีกประมาณสัก500 เมตรจากวัดม่วงแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน สุสาน Mae Ma Sia นะครับสถานที่4ก็เดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์มาแล้ว โอเคครับก็เรียบร้อยกับสถานที่ที่4ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะต้องหาอะไรทานกันแล้วนะฮะเพราะเป็นเวลาเที่ยงและเดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีว่าสถานที่ที่5คือที่ไหน และตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านขนมจีนจีนลิว ที่นี่ก็คือน้ำยาแกงปูแกงมันปลาแกงอะไรไม่รู้เยอะแยะหมดเลยแล้วแต่เลือกเลยนะฮะผมก็จะกินอะไรที่มันไม่ค่อยเผ็ดอย่างเช่นน้ำพริก แล้วก็ผักเนี่ยบริการตัวเองนะครับผักมีเยอะมากตักได้ตามใจเลย
1 hour later.
สถานที่ที่ 5 เรือนย่ามุกย่าจันหรือเป็นบ้านท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรที่เขาสร้างขึ้นมาบูรณะใหม่นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีศาลอยู่ เดี๋ยวเราจะมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่ตรงนี้
ตรงนี้เป็นสถานที่เดิมนะคะของบ้านท้าวเทพกระษัตรีท้าวศรีสุนทรตั้งแต่สมัยพ่อกับแม่ค่ะ บ้านหลังนี้เราสร้างขึ้นมาเมื่อปี 57 759 ได้จะได้รำลึกถึงคุณงามความดีของท่าน
57 ครับ
แล้วก็จะได้รู้ตำแหน่งว่าบ้านท่านนั้นอยู่ที่นี่จริง
อ๋อ
ๆ ค่ะ เดี๋ยวเชิญน้องๆขึ้นด้านบนได้เลยนะคะ ไปชมว่าบ้านย่าเรามีอะไรบ้าง แล้วก็ข้างบนก็จะมีรูปปั้นจำลองของย่าเป็นเรซินเชิญค่ะ
ครับ ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ไปข้างบนกันจ้า จากบ้านย่าเดินมานี่ก็นิดเดียวก็จะถึงนบนางดักคืออะไรไหนไกด์เล่าให้ฟังหน่อยถ้าไกด์เล่าผิดนี่ถีบไกด์นะ
ในอดีตนะครับตอนสมัย ในหลวงรัชกาลที่ 1 ตอนที่เกิดเหตุการณ์สงครามเก้าทัพพม่าที่บุกมาตั้งค่ายเนี่ยการเดินทางเขาใช้เรือเขาก็เลยคิดค้นวิธีกั้นน้ำคลองบางใหญ่เพื่อให้คลองเหือดแห้งพม่าเคลื่อนทัพลำบากรวมถึงมีการผันน้ำลงไปในนาทำให้ชาวพม่าออกมาขโมยนาของชาวบ้านเนี่ยลำบาก
ก็คือมาเก็บเกี่ยวข้าวไม่ได้
ใช่ครับ
เพิ่มเติมนะครับจากป้ายประวัติที่เขียนเอาไว้นบนางดักเป็นเขื่อนแรกของประวัติศาสตร์เลยนะครับในประเทศไทยที่ใช้วิธีการกั้นน้ำเป็นเครื่องมือในการรบ ตรงนี้เนี่ยเราจะใช้เวลากันนานที่สุดนะครับตั้งแต่ไปทุกสถานที่มานะเพราะตอนนี้ล่อไปประมาณ 3-4 พันรูปแล้ว
2,000 years later.
สถานที่ที่ 6 ทุ่งถลางชนะศึกหรือว่า Na Luang
ทุ่งถลางชนะศึกในอดีตเรียกว่า Na Luang ครับแล้วก็ช่วงที่ทำศึกสงครามเก้าทัพตอนนั้นตำแหน่งตรงนี้มองเห็นค่ายพม่าก็เรียกกันว่าโคกพม่าครับ ตรงนี้ก็คือเราจะเห็นว่าย่าจันกำลังถือตำราพิชัยสงครามส่วนน้องสาวย่ามุกก็กำลังถือดาบสองเล่มเล่มหนึ่งเป็นของท่านเองและอีกเล่มหนึ่งก็คือของพี่สาวแล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็คือจะเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นลูกสาวและก็ลูกชายของย่าจันก็คือแม่ปรางแล้วก็นายเทียนครับนายเทียนคือคนที่ถือปืนแม่ปรางคือคนที่สะพายเป้ จริงๆไม่ใช่เป้ ก็คือชะลอปืนนะครับสองกระบอกนี้มีความสำคัญในชัยชนะครั้งนั้นมาก
ย่าม
เพราะว่าปืนใหญ่ในยุคนั้นมันหายาก ด้านซ้ายชื่อแม่นางกลางเมือง ส่วนปืนกระบอกขวาชื่อพระพิรุณสังหารครับ
เรียบร้อยกับทุ่งถลางชนะศึกนะครับใกล้ๆกันเนี่ยเดินไปอีกนิดเดียวเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นสถานที่ที่7สถานที่สุดท้ายของเรานะครับจากอนุสรณ์สถานทุ่งถลางชนะศึกเดินมาสักประมาณ200 เมตรก็จะถึงศาลท้าวเทพสตรีท้าวศรีสุนทร เป็นยังไงกันบ้างครับกับ7สถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ของชุมชนบ้านเคียนนะครับใครที่มาภูเก็ตบ่อยๆเที่ยวทะเลจนเบื่อแล้วลองเปลี่ยนแนวมาเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์แบบนี้บ้างนะครับนอกจากเราจะได้ความรู้ในเชิงประวัติศาสตร์แล้วเรายังได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรกันอีกด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา country boy ขอตัวลาไปก่อน กราบสวัสดีครับ ชิบหายเลยนะ มาไหว้ที่ศักดิ์สิทธิ์นี่มันเอิด